นี่คือชีวิตเด็กดอยนะครับ อากาศหนาวหนาว กิ่งฟ้าอ้ำอ้ำกิ่งฟ้าอ้ำอ้ำ อ้ำอ้ำเข้า โอ้ยปวดตู้เย็นเดี๋ยวก็หนาวอีกดิ อืม ปั่นจักรยานไปซื้อกับข้าว ไปไหม ไปป่ะ อ่ะปั่นไป ซื้อกับข้าวอ้ำอ้ำ เอาจักรยานไป พร้อมหรือยัง หืม พร้อมหรือยัง พร้อมจะไปซื้อกับข้าวหรือยัง อืม อืม ไปซื้อคนเดียวนะ ไปซื้อกับไปซื้อกับข้าวก็ให้พ่อให้แม่คนเดียวนะ ไปได้ไหม ฮะ
อืมอืม อะไร เอาตังค์ซื้อกับข้าว เหรอ ทำไงไป ทำไงไป ปั่นจักรยานไปเหรอ ไม่ เอามอไซค์ไป เอาเงินไปสิเงินถามพ่อเงินอยู่ไหน เออก็ไปกับพ่อ เงินอยู่ที่พ่อถามพ่อเลยไป
จ๋า ว่าไงจ๊ะ หืม ไปซื้อกับข้าวไป
ไปเลยไปบ้านยายซื้อบ้านยายปั่นจักรยานไปไป
ไป
ไปกับพ่อ
เดี๋ยวไขกุญแจก่อน อ้าวดัน ดัน ก็จักรยานอยู่นู่นไงไปเอาไปเอาจักรยานก่อน แล้วเอาจักรยานก่อน เนี่ยจักรยานอยู่นี่ Come on เร็ว อ่าขึ้นไป ขึ้นดีๆ ไปซื้อกับข้าว ใช่ซื้อกับข้าว ระวังรถด้วย รถมาเดี๋ยว <laughs> ไป เออ ไปไม่ถึงแล้ว อืมอืม เอาอึบอึบอึบ